คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ขอกราบสวัสดีกันอีกครั้งนะครับพี่น้องนะ อันนี้เราก็จะมาเป็นสูตรสองตัวบนล่างนะครับ ไม่ไม่ระบุนะครับว่าตรงๆ เพราะว่าบางครั้งเขาก็จะมาเลขกลับนะครับ มาโต๊ดก็มี อันนี้จะเป็นสูตรสองตัวบนล่าง ก็ไม่ยากนะพี่น้อง สูตรนี้ก็จะคำนวณเยอะหน่อย อันดับแรกก็นำเลขรางวัลที่หนึ่งมา แล้วก็สามตัวหน้าที่หนึ่ง แล้วก็สามตัวท้ายที่หนึ่ง แล้วก็สามตัวท้ายที่สองนะครับ มาคำนวณกัน แล้วเอารางวัลที่หนึ่งก็เอาแสนบวกพันบวก แสนบวกหมื่นบวกพันบวกร้อย แล้วก็มาบวก ร้อยของสามตัวหน้าที่หนึ่ง แล้วก็มาบวก ร้อยสามตัวท้ายที่หนึ่ง แล้วก็มาบวกหน่วยสามตัวท้ายที่หนึ่ง แล้วก็มาบวกสามตัวท้ายที่สอง เอาหน่วยคูณสอง ได้ผลลัพธ์มามาบวกตัวนั้นนะครับพี่น้อง สูตรนี้จะงงๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะเยอะหน่อย เห็นไหมครับ งวดวันที่ หนึ่งตุลา ก็จะได้มาคำนวณเห็นไหมครับ ก็เอา ศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดบวกศูนย์บวกเก้าบวกหกบวกสามบวกเก้า แล้วก็มาบวกเจ็ดคูณสองได้สิบสี่มาบวกสี่นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาได้แปด เอาแปดบวกผลลัพธ์สองได้สิบ แล้วก็เอาศูนย์มาบวกหนึ่งได้หนึ่ง แล้วหนึ่งมาบวกสองได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสองได้หก ผลที่ออกมาเลขเข้าออกมาแปดสาม ออกมาตรงๆนะครับ งวดนี้ ก็ถูกนะพี่น้อง สำหรับงวดอันนี้นะครับถูก เนี่ยถ้าเขาเข้าตรงๆอย่างนี้ก็โอเคนะพี่น้อง แล้วก็มาถับงวดต่อไปคือวันที่สิบหกตุลาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องเอาของวันที่หนึ่งตุลามาคำนวณ เห็นไหมก็เหมือนเดิมครับ เอาแสนบวกหมื่นบวกพันบวกร้อย แล้วก็มาบวกร้อย มาบวกร้อยบวกหน่วย แล้วก็มาบวก ผลลัพธ์หน่วยคูณสอง ก็ง่ายๆนะครับเห็นไหม เอาห้าบวกแปดบวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกเก้า แล้วก็มาบวกเก้าคูณสองได้แปด ก็จะได้มาสามเห็นไหมครับ ก็เท่ากับ สามเนาะสามสิบสาม แล้วก็จะเอาสามมาบวกผลลัพธ์สองเห็นไหมพี่น้องสามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด ก็ผลที่ออกมาสามแปดเห็นไหมครับพอเราเอาเอาตามตัวนี้นะครับมาจับก็จะได้สามแปดก็ออกมาสามแปดตรงๆ เห็นไหมครับสองตัวล่างแล้วก็งวดถัดถัดมางวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ก็เอาของวันที่สิบหกตุลามาคำนวณเห็นไหม ก็เหมือนเดิม ผมก็จะไม่อันนี้ให้ตรงนี้แล้วนะครับก็เอาสามบวกแปดบวกหกบวกสาม บวกหกบวกสอง บวกแปดคูณสองได้หกนะครับแล้วก็เห็นไหม ก็จะได้ผลลัพธ์มา สามสิบเก้า สามสิบเก้านะครับ แล้วก็เอาเก้าบวกสอง ก็ได้สิบเอ็ด ก็ดึงหนึ่งมาบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด บางคนก็จะงงว่าสอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองนี่เอาจากไหนมา อันนี้จะเป็นค่าคงที่นะพี่น้องนะ แล้วก็งวดที่ผ่านมาเห็นไหม เขาออกเก้าห้าตรงๆเลยนะครับ เห็นไหม ทั้งหมดอ่ะถ้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าตัวนะพี่น้อง สิบห้าตัวนะครับ ประจำสูตรนี้ถ้าเราจับแล้วอ่ะ นี่เราก็จะมาชมของวันที่ สิบหกพฤศจิกายนนะครับ ผมย้ำนะครับ ไม่ระบุว่าออกบนหรือออกล่าง เพราะว่าเขามาได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่นี่สามงวดติดนี่เขามาล่างหมดเลยนะครับ เห็นไหม เขามาล่างตรงๆหมดเลย เราก็มาลุ้นกันงวดนี้ว่าเขาจะมาบนหรือมาล่าง เพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องนะ งวดนี้ก็ของวันที่สิบหกพฤศจิกาเราก็มาคำนวณกัน ก็เหมือนเดิมนะครับ เอารางวัลที่หนึ่ง แล้วก็สามตัวหน้าที่หนึ่ง สามตัวท้ายที่หนึ่ง และสามตัวท้ายที่สอง มาบวกกันนะพี่น้องนะ เอาแสนบวกหมื่นบวกพันบวกร้อย แล้วก็บวกร้อยบวกร้อย บวกหน่วย แล้วก็บวกหน่วยคูณสองนะพี่น้องนะ เห็นไหมครับ ก็เอาสี่บวกสี่ สี่บวกสี่ได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้า เห็นไหมครับ เก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวก สี่ได้สิบสาม สิบสามบวกเจ็ดได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าได้ห้า ยี่สิบห้า ห้า ยี่สิบห้าบวกสองก็ได้ยี่สิบเจ็ดนะพี่น้องก็เอาแต่เลขเจ็ดมา ไม่ต้องงงนะครับ ไม่ต้องงงเนาะ แล้วก็เอาเจ็ด เจ็ดตัวนี้ไปบวกกับค่าคงที่สอง เจ็ดบวกสองก็ได้เก้านะพี่น้องเห็นไหม ก็ดึงเก้ามาเลยเก้าบวก เข้าไปค่าคงที่หนึ่ง ก็เป็นศูนย์ แล้วก็เอาศูนย์บวกค่าคงที่สอง ก็ได้สอง นะครับ บวกค่าคงที่สองได้สองเนาะ แล้วก็เอาสอง มาบวกค่าคงที่หนึ่ง ก็ได้สามนะครับ แล้วก็เอาสามมาบวกค่าคงที่ สองอีกทีก็ได้ห้าพี่น้อง ทั้งหมดค่าคงที่จะเป็นสองหนึ่งสองหนึ่งสอง ก็จะได้มาเจ็ดเก้าศูนย์สองสามห้า แล้วเราก็จะมาจับกันนะครับคลิปนี้ต้องขออภัยนะพี่น้องจะยาวหน่อยนะครับเพื่อให้ละเอียดเนาะ จะเพื่อให้ละเอียดขึ้นไปแล้วก็ ผมก็จะมาจับให้ ก็จะเป็น เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้านะครับ แล้วก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า แล้วก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า แล้วก็จะมีสองสาม สองห้า แล้วก็จะมีสามห้านะครับเห็นไหม ทั้งหมดนะเขาหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบห้าหางนะพี่น้อง เราก็มารอผลออกกันวันที่ สิบหกพฤศจิกายนนี้ ทั้งหมดห้าตัวหกตัวนี้ เขาอาจจะมาคู่นะพี่น้องนะ ก็รอดูบางครั้งก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับผมย้ำนะครับสูตรสองตัวบนล่างนี้บางครั้งก็มาทั้งบนทั้งล่างแต่งวดที่ผ่านมาเข้ามาล่างติดกันสามงวดแล้วนะครับ เห็นไหมสามงวดติดเนาะ อันนี้ก็ต้อง ฝากกันไว้ด้วยนะครับพี่น้องคลิปนี้จะยาวหน่อยนะพี่น้องนะแล้วก็ต้อง ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยขอฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ